เวลาที่เราเปิดคอมพิวเตอร์เข้าสู่ Windows เนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมเนี่ย ทำงานพร้อมกับ Windows ทำให้เปิด Windows ช้า เราสามารถจะปิดโปรแกรมเหล่านี้ไม่ให้ทำงานพร้อมกับ Windows ได้ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าสู่ Windows ได้เร็วขึ้น ในการจะปิดโปรแกรมให้เรากดปุ่ม Ctrl Shift ค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม Escape ก็จะเปิดมาที่ Task Manager จากนั้นให้คลิกไปที่ Startup Apps Startup App เนี่ยก็จะเป็นรายชื่อของโปรแกรม ที่จะเปิด เมื่อเข้าสู่ Windows จากนั้นให้เราไปดูที่ Status ของแต่ละโปรแกรมครับ ถ้าเป็น Disable เนี่ยก็คือ จะไม่ทำงานเมื่อเข้าสู่ Windows ส่วนที่เป็น Enable ก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำงานพร้อมกับ การเข้าสู่ Windows นั่นเอง เราสามารถจะปิดโปรแกรมที่เราไม่ต้องการได้ด้วยการเปลี่ยนสถานะหรือว่า Status จาก Enable เป็น Disable อย่างในตัวอย่างนี้ต้องการ จะปิดไม่ให้โปรแกรม Messenger นั้นทำงานเมื่อเข้าสู่ Windows นะครับ เราก็ไปยัง บรรทัด ของโปรแกรมที่เราต้องการจะปิดนะครับ แล้วก็ไปคลิกเมาส์ขวา แล้วก็ไปเลือก Disable เมื่อ Status เปลี่ยนจาก Enable เป็น Disable เนี่ยโปรแกรมนี้ก็จะไม่เปิด เมื่อเข้าสู่ Windows แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปดูโปรแกรมอื่นๆที่เราไม่ต้องการให้ทำงาน ตอนเข้าสู่ Windows นะครับ แล้วเราก็ไปคลิกเมาส์ขวา ที่บรรทัดโปรแกรมนั้นๆ แล้วก็เลือกเป็น Disable นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการปิด ไม่ให้โปรแกรมทำงานเมื่อเข้าสู่ Windows